สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับอัปเดตภาพที่ขายได้ประจำวันนะครับ เราก็จะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ จนวันนี้ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ Shutterstock กันก่อนนะครับ บอกเลยว่า Shutterstock เนี่ยพอผมบ่นว่าน้อยใจนะครับ เขาก็มียอดโหลดที่เซอร์ไพรส์ให้ผมเหมือนกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม คนเห็นอยู่นี้ก็คือยอดโหลดของผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยมี สี่สิบสาม เหรียญแล้วนะครับ เดือนนี้ได้เบิกเป็นเงินเก็บแน่นอน ตอนนี้มี สองร้อยสิบเอ็ด โหลดนะครับ หมายถึงว่า สอง เดือนรวมกันนะ <laughs> แต่ว่าเดือนนี้เดือนเดียวมี แปดสิบหก โหลดณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อน นี่เลยครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มี เจ็ด โหลดด้วยกันนะครับ ก็มีภาพน้ำนะครับ หนึ่งจุดแปดสาม เหรียญ ภาพน้ำที่ขายดีเห็นไหมครับว่า สี่สิบแปด เหรียญ แล้วดูภาพสิครับว่าภาพมันไม่ได้สวยเลยนะครับ ภาพที่สอง ศูนย์จุดหนึ่งแปด เหรียญนะครับ เป็นผ้าเป็นริ้วๆนะครับ ก็ถ่ายตั้งแต่ สองพันยี่สิบ นะครับ เพิ่งขายได้ จริงๆผมว่ารูปนี้มันสวยนะ แต่ว่ามันเพิ่งขายได้ มันไม่ได้ อาจจะไม่ได้โดดเด่นนะครับ หรือเข้าหาไม่เจอก็ไม่แน่ใจ แล้วก็ภาพ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญนะครับ นี่ครับ ภาพน้ำที่ถ่ายเมื่อ เห็นไหม ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผมบอกว่าปลายปีที่แล้ว ตอนนี้มันมี สิบหก โหลดแล้วนะ ถือว่าเป็นภาพขายดี ภาพใหม่นะครับ แล้วก็เป็นภาพน้ำนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญนะครับ เป็นภาพน้ำตั้งแต่ สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ไม่ได้รีทัชอะไรมากมาย แล้วก็ภาพน้ำใส่สีผสมอาหารนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายตอน สองพันยี่สิบเอ็ด ก็พอมีโหลดนะครับ แล้วก็ background สีดำที่ขายดีที่สุด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญนะครับ ตอนนี้มี สามร้อยสามสิบสาม โหลดแล้ว แล้วก็ Wooden Table ที่ผมไปตั้งแคมป์มาขายได้แล้ว ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เห็นไหมครับ เพิ่งส่งไป สิบหก ธันวา ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ อันนี้ก็ยอดรวมนะครับ สองจุดห้าสอง เหรียญนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไปดูวันนี้ครับ สิบสาม โหลดทุกคน ผมไม่มีเลขสองหลักมานานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมา ถามว่ากลับมาเพราะอะไร เพราะว่าผมส่งงานเยอะขึ้นนะ เพิ่งเริ่มส่งเยอะขึ้น สองสาม วันเอง ยอดเริ่มกลับมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นส่งงานกันเยอะๆนะฮะ แต่ว่ายอดรวมเนี่ย สามจุดห้าห้า เหรียญนะ แล้วก็มีภาพ background pink gold นะครับ หนึ่งจุดหกสาม เหรียญเลย ราคาสูงมาก นะครับ ก็ขายไป แล้วก็ background ที่ขายดีที่สุดในพอร์ต สีดำ สี่โหลดเลยครับ สี่โหลดเลยภายในวันเดียวนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นี่ครับ แล้วก็ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เป็น background สีเหลืองทั่วไปธรรมดานะครับ background นี้ก็ ห่างหายการขายไปนานและเพิ่งกลับมาขายได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เหรียญนะครับ เป็น นี่ครับผม เทียนอันนี้ก็ไม่ได้ขายไปนานแล้ว ห่างหายไปนาน เพิ่งกลับมาขายได้ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญนะครับ อ่า น้ำอีกแล้ว โหลน้ำอีกแล้ว แต่อันนี้เป็นโหลน้ำที่ ขายไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็นั่นแหละหลังจากรูปนั้นที่ขายได้ดีผมก็ลองถ่ายมันก็ยังพอขายออกนะ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็น background ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ทื่อๆ สีดำ แล้วก็เทียนนะครับ เทียน แล้วก็ Welcome Drink แล้วก็ Pink Gold อีกหนึ่งรูปนะครับ รูปเดียวกัน แต่อันนี้เป็นมันเป็นโหลดทั่วไปนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ราคาซับมั้งนะ เขาเรียกอย่างนั้นมั้ง แล้วก็ Welcome Drink นะครับ อันนี้ก็นานๆจะออกสักรูปหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวเปิดพอร์ตให้ดูนิดนึง เพราะว่าพอร์ตไม่ได้สวยอะไร คงไม่มีใครก๊อปปี้ <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเค นี่ก็ประมาณหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันที่ Adobe Stock ดีกว่า นี่ Adobe Stock ตอนนี้มี เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเก้า เหรียญนะครับ เราก็จะ search ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ไป ยี่สิบสาม Adobe Stock จะให้ดูคร่าวๆเนาะ ผมเช็คไม่ค่อยเก่งกับ Adobe Stock นะฮะ ก็เป็นน้ำใส่สีผสมอาหารนะครับ ศูนย์จุดหกหก เหรียญนะครับ แล้วก็ปากกาสีฟ้านะครับ เมื่อวันนั้น ศูนย์จุดหกหก เหรียญ อ่ะ ผมย่อเล็กๆอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ราคาก็ดูข้างหลังนะครับ ศูนย์จุดสามเจ็ด ศูนย์จุดสองสาม ก็จะเป็นผ้าเป็นริ้ว แล้วก็กระดาษแข็ง อันเนี้ย สีเหลืองอันเนี้ยเป็นกระดาษแข็ง ไม่ใช่ผ้าเป็นริ้วผมจำได้ เพราะทุกคนดูสังเกตได้ดีว่าลักษณะการ การริ้วเนี่ยมันเป็นเหลี่ยม มันไม่ได้เป็นแบบโค้งๆนะ มันเป็น เป็นกระดาษแข็งนะฮะ แล้วก็ back history มันก็ขายได้นะฮะ อืม ก็ประมาณนี้ ก็ตอนนี้กลายเป็น Shutter เนี่ยในพอร์ตของผมเริ่มกลับมาแรงแล้วก็ Adobe เนี่ยเริ่มทรงๆกราฟเนี่ยเริ่มเริ่มหล่นไปนิดนึง <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าผมก็ยังส่งงานเยอะทั้งสองเว็บ แล้วก็เดือนนี้เนี่ย เจ็ดสิบสาม เหรียญกับ Adobe แล้วก็ สี่สิบ กว่าเหรียญกับ Shutter แน่นอนเดือนนี้ค่าขนมสามเกือบ สี่พัน บาท แค่นี้ก็สบายใจละได้เงินเก็บนะครับ ครับผมสำหรับใครที่เป็นคนที่มีความสามารถในด้านการพูดนะครับ จริงๆไม่ต้องมีความสามารถในเชิงที่ต้องพูดเป็นทางการอะไรก็ได้นะครับ มีความสามารถในการแบบรู้สึกว่าเป็นคนที่เพื่อนๆชอบ เวลาพูดคุยอะไรเงี้ยหรือว่ามีความตลก มีความจริงใจอะไรก็ได้ แล้วแต่ถ้าเกิดคนไหนสนใจนะครับ ผมเนี่ยมีงานมานำเสนอนะครับ เป็นงาน วี เจ ออนไลน์นะครับ ที่ขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับผม ก็แค่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับ ที่เหลือก็ทัศนคติดี ถ้าเกิดว่ามีความขยัน บอกเลยว่ายอดจะเยอะ แต่ถ้าคนไหนแบบว่า เอ้ย หนูเนี่ยมีเวลาน้อยครับพี่ มีเวลาน้อยค่ะพี่ อะไรเงี้ย ก็คือว่ามีงานประจำ แล้วก็อยากทำเป็นเสริม ก็อาจจะเก็บไปเรื่อยๆก็ได้ ถ้าเกิดเดือนแรกไม่ได้เบิก แต่ถ้าเกิดว่าเดือนแรกอย่างน้อยๆ มาไลฟ์วันหนึ่งได้สักชั่วโมงสองชั่วโมงไม่เยอะมาก แต่ว่ามาทุกวันก็อาจจะได้เบิกตั้งแต่เดือนแรก เพราะว่าน้องในสังกัดผมหลายคนเนี่ยก็ได้เบิกตั้งแต่เดือนแรกนะครับผม ใครสนใจก็ลองดูอ่านศึกษาดู ถ้าเกิดว่าสนใจก็ติดต่อหรือคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ วันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ